ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปรีโวนะคลิปนี้ก็จะเป็นMU-X นะ service นะที่ระยะทาง เท่าไหร่วะ 80,000 นะเลขไมล์จริงๆต้อง 80,000 นะแต่นี่มันไม่ถึง อ้าวจะเป็นยังไงมีค่าใช้จ่ายอะไรกันบ้าง เดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราถ่ายในรถก่อนดีกว่านะมันร้อนซะเหลือเกินข้างนอก นะร่มได้แป๊บเดียวนะแดดออกอีกแล้วนะนี่เลขไมล์ มาอยู่ที่ 17,000 นะนี่เราวิ่งเพิ่งกลับมาจากตรัง นะขนอมตรังนะใครไม่ชมคลิปก็ไปชมกันได้นะ พาน้องกุ๊บกับไปเที่ยวสวนน้ำ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำตรังนะไปดูแมวนงแมวน้ำอะไรก็ว่ากันไป นะนี่ก็ จะมาให้ดูการ service นะเลขไมล์ที่ 80,000 นะรอบ 80,000 นะรอบ 80,000 ใช้คำว่ารอบ 80,000 นะ แต่ว่าวิ่งจริงไม่ถึงนะนี่เอามาดูค่าใช้จ่ายมีอะไรกันบ้างนะครับ ร้อนซะเหลือเกิน นะเอา 80,000 มีค่าใช้จ่ายอะไรมั่งเอ่ยนะไปดูรายละเอียดกัน นะคลิปแล้วก็ดูของโตโยต้าไปแล้วนะรีโวตอนเดียวเพื่อน4ล้อ นะแต่นี่เป็น MU-X นะ PPV 7ที่นั่ง นะ นี่ ก็เลขไมล์นี่เห็นไหม80,000 นะหรือว่า48เดือน นะ งานบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะนี่650นะบำรุงรักษาเครื่องยนต์อะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า650แล้วนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะรอบ 80,000 นะ ตรวจเช็ค8ระบบสำคัญครอบคลุม30รายการ นะแล้วก็งานบำรุง ระบบส่งกำลัง และระบบอื่นๆนะระบบเกียร์หรือเปล่าส่งกำลังเนี่ย นะ181 บาท 50 สตางค์ นะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วยนะตรวจเช็คลมยางนะนี่ไม่สลับยางตั้งศูนย์นะ ตรวจสอบน้ำกลั่น นะตรวจเติมน้ำยาล้างห้องเครื่อง นะแล้วก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครอบ กล่องควบคุมเครื่อง นะนี่ไอ้ 3,000 ของเราตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็ อัปเดตซอฟต์แวร์ไปแล้วนะแม่เจ้ารถหรือมือถือวะเนี่ย <laughs> นะก็อัพให้มันเสถียรนะได้ถามเขาไปแล้วว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ รถยนต์เนี่ย มันมีผลต่อ พละกำลังไหมก็เขาบอกว่าไม่มีครับอัปเดตให้มีมันเสถียรขึ้นอะไรพวกนี้นะกล่องควบคุมนะ กล่องควบคุมเครื่องยนต์กล่องควบคุมเกียร์อะไรพวกนี้เนี่ยนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะ ต่อไปก็น้ำมันเครื่องนะนี่น้ำมันเครื่อง กึ่งสังเคราะห์นะ 10W30 นะครับนี่6ลิตร1แกลลอน1ลิตร1แกลลอนนะครับ เจ้าตัว 1.9 เนี่ยก็ใช้น้ำมันประมาณ 6.7 ประมาณนั้นแหละ 6.7 6.5 นะถ้าจำไม่ผิดนะรวมกรองด้วยถ้าเปลี่ยนกรองเนี่ยก็ต้องเพิ่มครับประมาณนั้นแหละ นะใส่กรองน้ำมันเครื่องใส่กรองอากาศนะประเก็นปลั๊กถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะน้ำมันอะไรนะเบโก้ นะเบโก้อะไรวะเนี่ยน้ำมันเบรกเอาน้ำมันเบรก ราคาก็ตามนี้เลย นะก็รวมๆนะ MU-X เนี่ยเขารับประกันตัวรถ100,000โลวะ นะมันรู้สึกว่ามันจะฟรีค่าแรงถึง100,000โล นะ ก็มันได้ส่วนลดค่าแรงประมาณ700มั้ง700-800มานั่นแหละ นี่หักส่วนลดนี่ เห็นไหม ค่าแรง ก็ประมาณนี้แหละ นะรวมๆต้องจ่าย ค่า service ของ MU-X ไปเนี่ยประมาณ 3,632 บาทนะถามว่าแพงไหมกับเลขไมล์ 80,000 กิโล นะขับจริงไม่ถึงนะต้องย้ำไว้ดีๆขับจริงไม่ถึง ส่วนตัวผมคิดว่าโอเคนะรถ PV รถเป็นล้านนะ service หลักพันประมาณนี้ก็โอเคนะถือว่าไม่แพง นะ โอเคนะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้นะครับ ครับเอาเดี๋ยวสไตล์เราก็มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะเกี่ยวกับค่าแรงค่าอะไร นะระยะทางที่ขับไปอะไรประมาณนี้ นะคลิปที่แล้วเป็นรีโว คลิปนี้ก็มาเป็น MU-X นะ ไอ้เจ้าสปาร์คเนี่ยเราทำยังวะน่าจะทำแล้วแหละนะ มาพูดคุยสไตล์เรากันนะ MU-X นะ ราคารถเนี่ย 1,400,000 กว่าๆนะตอนนี้เป็น MY 2023 นะ แล้วก็ มันจะมีอัพราคาขึ้นมานะหน้าคล้ายๆนี่แหละ นะ MY 24มั้งไม่รู้24 25ไอ้ผมไม่แน่ใจว่า MU-X ตัวหน้าใหม่ไม่รู้มันเป็น25หรือ24นะปลาย24อะไรประมาณนั้นแต่มันจะมีใหม่กว่านี้ก็คือราคาเพิ่มขึ้นนะเป็น 1.5 ล้านของผม 1.4 ล้าน นะผ่อนนะผ่อน อย่าคิดว่ารวยนะก็คือรถในหัวนะก็ในหัวซื้อนะเราก็ขับอย่างเดียว นะนี่ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันเรื่องการบำรุงรักษานะครับ อ้าวดูหน้าตากล้องนะเจ้าของช่องพอหอมปากหอมคอ <laughs> นะเดี๋ยวก็ไม่รู้กันว่าใครเป็นเจ้าของช่องอีกนะนี่ 1.9 นะในบอดี้ MU-X ใช้งานได้ดีไหมโอเคนะผมมองว่าโอเคเลย นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเป็นจุดเด่นของ Isuzu แหละก็คือการบำรุงรักษาและก็ค่าอะไหล่ ที่ไม่แรงนะเหมือนกับโตโยต้านะผมมองว่าค่าอะไหล่บางชิ้นบางส่วน บางตัว นะของ Isuzu เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกกว่านะคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปเทียบ ราคาอะไหล่บางตัวบางชิ้นกัน นะว่าเฮ้ย อันไหนมันแพงกว่า อันไหนมันถูกกว่านะครับเพราะว่าเราได้ไป service เจ้ารีโวมาแล้วนี่รีโวคลิปที่แล้วติดตามชมกันได้นะครับนี่ คลิปนี้มา D-Max ก็อ้างอิงกันได้เอ้ยไม่ใช่ D-Max สิ MU-X นะแต่ก็อ้างอิงราคาอะไหล่บางตัวได้นะเพราะว่า น้ำมันเครื่องของ 1.9 แล้วก็ 3,000 ในตอนเดียวเคลื่อน4ล้อเนี่ยใช้เบอร์เดียวกันนะแกลลอน 6 ลิตรเหมือนกันนะแต่จะต่างกันที่ใช้มากใช้น้อยนะ แล้วก็ไอ้ 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยกรองเครื่อง ก็ราคาจะแตกต่างกัน นะกับเจ้า 1.9 รู้สึกว่าเจ้า 1.9 เนี่ยกรองเครื่องจะถูกกว่ามั้ง นะไอ้ตัวนู้นยังเป็นกรองแบบ เขาเรียกว่าแบบ มีเสื้อนะกรองที่มีเสื้อผมเรียกไม่ถูกกัน กรองสมัยโบราณ นะที่มีเสื้อข้างนอกที่เป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะใครเป็นช่างก็ น่าจะรู้แหละนะแต่ตัวเนี้ยเป็นกรองแบบ เป็นไส้เปลือยเลยนะก็คือใส่เข้าไป แล้วก็ขันนะ เป็นเปลือยแบบเป็นกระดาษเปลือยเลยนะครับ นะก็ไม่แล้วแต่บริษัทเขาออกแบบแหละว่าจะต้องการแบบไหนยังไงนะ เราก็มาพูดคุยกันเฉยๆครับ มันอาจจะมีผลต่อราคานะไอ้เปลือยแบบนี้เนี่ยก็ถูกกว่านะไอ้มีเหล็กข้างนอกก็อาจจะแพงกว่าหรือไม่บางทีไอ้มีเหล็กข้างนอกหรือว่ามีอลูมิเนียมข้างนอกเนี่ยอาจจะถูกกว่าแบบนี้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปเทียบราคากันอีกทีคลิปหน้า นะแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย MU-X ก็เดินทางมาระยะ เวลาจะเข้าปีที่3แล้วนะครับ ปีที่3แล้วแล้วก็ 80,000 โลแล้ว นะวิ่งจริงไม่ถึงนะต้องย้ำมากันอีกทีวิ่งจริงไม่ถึงนะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่า จอดซะเยอะนะวิ่งไปโรงพยาบาลซะเยอะนะเดี๋ยวเมียไข้เดี๋ยวลูกไข้เดี๋ยวแม่ไข้นะเดี๋ยวหลานไข้เป็นธรรมดา นะรถเนี่ยก็ต้อง ใช้งานแบบนี้แหละนะเที่ยวมั่งรับคนส่ง ลูกมั่งอะไรประมาณนี้ นะก็โดยรวมถือว่าประทับใจอยู่แล้วนะเรื่องการ service ของ Isuzu เนี่ย นะอีกอย่างหนึ่ง Isuzu เจ้าตัว MU-X กับ D-Max เนี่ย MU-X เขาจะรับประกันยาวนานกว่านะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องรับประกันนานยาวนานกว่า นะหรือว่าเป็นเพราะว่าช่วงนั้นมันขายสู้ Fortuner ไม่ได้หรือเปล่าหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะสู้ Fortuner ไม่ค่อยได้เลยนะหน้านี้นะ หน้านี้จะสู้ Fortuner ไม่ได้แต่หน้าใหม่ หน้าปลาย24ค่อนๆเป็นทาง25เนี่ย ตัวที่หน้ามันเป็นแบบ เป็นโค้งๆที่ตอนแรกที่ผมเห็นแวบแรกไม่ชอบเนี่ยไอ้ตัวนั้นมันขายดีนะมันเป็น 1.9 มาแล้ว ก็มาเป็น 2.2 เลยพอเป็น 2.2 เนี่ยก็ขายดีโอ้โหถล่มทลายชนะ Fortuner มาเดือน2เดือนนะโอ้สุดยอดจริงๆนะราคามือสองก็อาจจะขึ้นนะนี่ ให้มันรู้สมั่งนะว่า MU-X ก็ไม่ธรรมดา <laughs> ไอ้ยา ไม่ Fortuner มันก็ดีแหละ Fortuner ก็ดีเราก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคก็สรุป ท้ายคลิปนะเกี่ยวกับการบำรุงรักษา service นะ Isuzu MU-X นะ 1.9 Ultimate เกียร์ออโต้6 speed นะระยะเลขไมล์ ที่รอบ 80,000 นะขับจริงไม่ถึงนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรก็ ประมาณนี้นะครับ แม่งเริ่มพูดไม่ค่อยถูกแล้วกินกาแฟเยอะเกิน นะก็รอบ 80,000 ก็เสียประมาณ 3,600 นะต้องย้ำอีกทีของผมเนี่ยตั้งแต่นี่มันจะมีทำไมมันถึงถูกขนาดนี้นะ มันจะมีบางจุดนะที่คุณเลือกได้ว่าคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะอย่างเช่น สลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์อะไรพวกนี้นะเขาจะมี นะเป็นเขาเรียกว่าแยกออกมาเป็นแพ็กเกจ งานบำรุงรักษาหรือเปล่านะ ไอเปลี่ยนไอ้นู่นเขาเรียกว่างานเช็คระยะ ไอ้นี่บำรุงรักษายางอะไรพวกนี้นะส่วนตัวผมจะตัดออกไปเลย นะโตโยต้าก็มีเช่นกันนะเฮ้ยคุณจะสลับยางถ่วงล้อเช็คเบรกอะไรหรือเปล่านะถ้าจะเช็คอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ จะบวกค่าเช็คไปอีกนะบวกค่าช่างไปอีกส่วนตัวผมตัดทิ้งเลยนะเพราะว่าเหมือนคลิปรีโวนะก็คือผมมี ร้านที่ผมไว้ใจนะเกี่ยวกับช่วงล่างนะล้อและยาง โช้คอัพ แหนบสปริงอะไรพวกนี้เนี่ยผมมีร้านที่ เราไว้ใจอยู่แล้ว นะข้างนอกนะส่วนตัวผมคิดว่าไปทำร้านข้างนอกดีกว่าของพวกนี้ นะมันโดนใจเรากว่าเยอะนะอีกอย่างหนึ่งล้อเราเป็นล้อแต่ง นะ ล้อแต่งแม็กแต่งโช้คแต่งเนี่ยทางศูนย์เขาก็จะไม่รับประกันในพวกนี้อยู่แล้ว นะเขาไม่รับประกันนะเขาจะไปรับประกันส่วนอื่นแทน นะยกตัวอย่างถ้าล้อเนี่ยมีปัญหาเขาก็ไม่รับประกันแล้ว นะยางมีปัญหาก็จะไม่รับประกันแล้วนะกรณีที่คุณเปลี่ยนใหม่ๆนะจากศูนย์เอาล้อเก่าไปเปลี่ยน นะพอหลังๆมันมีปัญหามันแตกมันยางมันมีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะกรณีเป็นล้อแต่งแบบนี้ นะโช้คก็เหมือนกันถ้ามีโอกาสแตกรั่วเขาก็จะไม่รับประกันนะถ้าเป็นโช้คแต่งนะก็เป็นธรรมดาเป็นปกตินะบางคนก็ไม่เข้าใจเฮ้ยทำไมศูนย์ไม่รับประกันนะไม่เกี่ยวนะมันไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นๆนะอย่างเช่นเนี่ยยางของ Crosswind ยางก็ ลินหลงก็รับผิดชอบไปแม็กก็ร้านที่เราซื้อเขาก็รับผิดชอบไปโช้ค นะโปรเฟนเดอร์ก็โปรเฟนเดอร์รับผิดชอบไปอะไรพวกนี้นะต้องเข้าใจนะบางคนแม่เจ้ามันก็เคยมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับแต่งรถแล้วก็ไม่รับประกันจากศูนย์ มันจะแยกนะ มันจะแยกนะข้อดีของ Isuzu กับโตโยต้าเนี่ยเขาก็คือ อ้างอิงโตโยต้าได้เลย นะก็คือเขาจะรู้นะว่าเฮ้ยล้อแต่งเขาก็ติ๊กไว้ล้อแต่งยางแต่งโช้คแต่งก็ติ๊กเขาจะไม่รับประกันพวกนี้นะเพราะคุณแต่งมาแล้วต้องเข้าใจนะบางคนซื้อรถไม่เข้าใจแม่งแต่งออกจากศูนย์เลยแล้วแม่งรับประกันศูนย์จะรับประกันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะก็จะไปรับประกันปีกนกช่วงล่างอะไรนี่ที่เป็นยังเป็นของเดิมอยู่ นะลูกหมากแรกอะไรพวกนี้นะเครื่องยนต์ก็ยังรับประกันเหมือนเดิมอยู่นะแต่ถ้าคุณไปแต่งนะย้ำอีกทีถ้าไปแต่งนะคุณต้องทำใจนะคุณไปจูน ไปใส่กรองนะถ้าไปใส่กรองเนี่ย ก็แบรนด์กล่องก็รับผิดชอบไปไปจูนคนที่จูนก็รับผิดชอบไปนะ นะ ส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยเราจะไม่ยุ่งนะให้ศูนย์จัดการดีกว่า นะ อยากแรงก็เหยียบให้ลึกนะ ไม่ต้องไปติดคันเร่งไฟฟ้าอะไรให้มันเปลืองนะครับ แล้วแต่นะแล้วแต่บางคนก็มันก็ขับยากก็เข้าใจนะไปติดได้นะแต่ก็ดูด้วยวารันตีรถจะ ได้กลับมาหรือเปล่านะพอมีปัญหาแล้วไป YO Y 0เนี่ยแม่งไม่ เขาจะไม่รับผิดชอบเอานะครับ โอเคนะอากาศร้อนเห็นไหมร่มอีกแล้ว มันเหมือนฝนจะตกเลยนะขนมบ้านเรานะวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นวันเดียวที่เรารีโว ไป service นะเป็นวันที่27มีนา2025นะ ก็ประมาณนี้ไอ้นี่ก็เพิ่ง service ไปร้อนๆเหมือนกันเดือนมีนานี่แหละ นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะเริ่มเบลอแล้วเริ่มเบลอ <laughs> เริ่มหิวแล้วด้วย นะโอเคประมาณนี้นะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะ <coughs> อยากพูดอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันได้นะใครใช้ MU-X 1.9 เนี่ย service กันที่เท่าไหร่นะส่วนตัวผมคิดว่าไม่แพงนะถ้าคุณตัดไอ้พวกล้อ การถ่วงล้ออะไรพวกนี้เนี่ยออกนะมันก็จะราคาจะลดลงมาก นะเหมือนกับโตโยต้าเหมือนกันเหมือนรีโวเนี่ยผมก็จะตัดพวกเช็คล้อเช็คเบรกอะไรพวกนี้ตัดออกไปเลยนะ จริงๆแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวถ้าคนวิ่งน้อยนะไม่จำเป็นต้องไปทำมันนะ ไปถ่วงล้อไปสลับยางเนี่ยวิ่งน้อยไม่จำเป็นนะแต่ทางศูนย์ก็บอกว่า ไม่รู้ของ Isuzu เนี่ยทุกหมื่นโล เปลี่ยนยางสลับถ่วงล้ออะไรเนี่ยของมันก็ไม่รู้ นะส่วนตัวพี่ว่า20,000 โลนะก็ได้ถ้าวิ่งน้อยนะแต่ถ้าวิ่งเยอะเนี่ย สลับก็ดีนะหมื่นโล เหมือนกับเดือนหนึ่งวิ่งแป๊บๆเดี๋ยวหมื่นโลเนี่ยสลับมันก็ดี นะแต่ถ้ารถส่วนมากก็วิ่งไม่ถึงหรอกนะส่วนมากรถทั่วไปนะถ้าไม่ใช่รถวิ่งงานวิ่งส่งตู้อะไรพวกนี้นะ ก็ไม่ถึงนะไม่จำเป็นนะไอ้ อะไรไอ้ถ่วงล้อ สลับยางอะไรพวกนี้นะตั้งศูนย์เนี่ยผมมองว่าสัก20,000 โลทำครั้งก็โอเค นะความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับช่วงล่างนะ แต่ไอ้พวกของเหลวอะไรพวกเนี้ยก็ตามระยะศูนย์ ก็จะดีนะน้ำมันเครื่องน้ำมัน power น้ำมัน หล่อเย็น นะ น้ำมันเกียร์ออโต้น้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้ นะตามศูนย์ก็ดีน้ำมันเบรกเนี่ยเปลี่ยนบ่อยๆก็ดีพวกปั๊มเขาจะมีระยะของเขาแหละเขาก็จะบอกนะ ก็จะบอกว่าเฮ้ยน้ำมันเบรกควรเปลี่ยนที่เท่าไหร่นะรถรุ่นนี้เปลี่ยนที่เท่าไหร่ก็เปลี่ยนบ่อยๆพวกปั๊มพวกลูกยางก็ยืดอายุการใช้งาน นะแต่ก็ไม่ใช่ต้องบ่อยมากมายอะไรขนาดนั้นนะบางร้านข้างนอกบางทีเนี่ยก็เปลี่ยนแม่งเปลี่ยนทุกๆ20,000 โลกว่าๆ30,000 โลนะแต่ทางศูนย์บางทีก็40,000เปลี่ยนครั้ง อะไรพวกนี้นะ50,000เปลี่ยนครั้งก็แล้วแต่ศูนย์แล้วแต่ยี่ห้อก็เอาตามศูนย์ไปเลยก็แล้วกันนะเรื่องของเหลวเนี่ย ไว้ใจศูนย์ได้นะ ถ้ามีปัญหาเขาก็รับผิดชอบเองนะเพราะว่าของเหลวของศูนย์เนี่ย น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะ มันก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนั่นนี่เหมือนในตัวเนี้ยก็ใช้น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะทีแรกที่เราซื้อรถมาใหม่เนี่ยแม่งกึ่งสังเคราะห์ไม่ค่อยไหววะ มันนวงนวงนืดนืดนึกนึก ไม่ค่อยไหลลื่นนะส่วนตัวพี่ว่าไม่ค่อยไหลลื่น นะไปเทียบกับสังเคราะห์แท้แต่ลองเปลี่ยนสังเคราะห์แท้ของศูนย์แม่งเพิ่มตังค์แพงชิบหายนะแต่ก็สมรรถนะก็ดีนิดนึงแม่งก็ใช้ของเดิม ใช้เหยียบเหยียบไปนะอย่าไปซีเรียสนะบางคนต้องน้ำมันดีๆนู่นนี่นั่นไอ้ของเหลวเนี่ยต้องอย่าลืมว่ามันเป็นของสิ้นเปลืองนะต้องบอกก่อนเป็นของสิ้นเปลือง นะเราใช้บางคนเนี่ยเปลี่ยนของแพงแล้วก็จอดไว้ มีตังก็ไม่ว่านะแต่ว่ายุคเศรษฐกิจยุคนี้นะถ้ามัน อะไรลดได้ก็ลด <laughs> นะแล้วแต่ถ้ามีตังค์เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนแต่ถ้าไม่มีตังค์เนี่ยก็สังเคราะห์ก็พอนะครับเปลี่ยนแล้วก็จอดเนี่ยแม่งสังเคราะห์ก็พอ นะครับ นะหรือว่าใครต้องการสมรรถนะนะมีตังค์ก็สังเคราะห์แท้ไปเลยนะสำหรับISUZUนะสังกึ่งสังเคราะห์ของเขาใช้ได้นะถึง10,000 โล กันเลยทีเดียวเชียว นะหรือว่า6 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะแต่ของโตโยต้าเนี่ยรู้สึกว่า แม่งมันไม่ให้แกลลอนมาวะแล้วก็ในใบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ระบุว่าสังเคราะห์แท้หรือว่ากึ่งสังเคราะห์แต่ของโตโยต้าเนี่ยถ้าเป็น รีโวนะรีโวขึ้นไปนะ น่าจะเป็น สังเคราะห์แท้ นะ สังเคราะห์แท้นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า นะคลิปต่อไปนะถ้าลิ้นไม่พันกัน ก็อาจจะเปรียบเทียบอะไหล่บางตัว นะน้ำมันเครื่อง นะเกี่ยวกับ โตโยต้าISUZUอันไหนมันแพงกว่า นะครับแล้วเจอกันใหม่นะแต่วันนี้ก็สวัสดีครับผม